ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับเมนูอาหารอร่อยๆที่เมื่อสักครู่นี้
ฮะ
ปรุงให้
พี่ได้ชิมแล้วใช่ไหมฮะ
ยังค่ะ
<laughs> พี่จะพูดทำไมล่ะครับผม
พูดพูดคือเป็นตัวแทนเนี่ย
ฮะ ครับ
ของพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ได้มีโอกาสชิมฝีมือน้องตุ้ยไง
ใช่ฮะ ครับผม
พี่เนี่ยไม่ได้ชิมไม่เป็นไร
ครับ
ขอให้ทุกท่านในที่นี้ได้ชิมพี่ก็พอใจแล้ว
<laughs> ครับผมดีครับผมหรือว่าพี่เกรงใจผม <laughs> ฮะ
ไม่ใช่เพลงแรกเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงอะไรคะ
ฮะ ชื่อเพลงว่าให้ใครมารักหน่อยฮะซึ่งเป็นเพลงเอ่อหนึ่งในหลายหลายซิงเกิลในอัลบั้มแรกของผมเลยฮะก็อย่างที่บอกได้พี่มือกลองที่อยู่ในภาพเมื่อกี้นะฮะเป็นคนเอ่อตีไว้ให้นะฮะซึ่งก็เอ่อเราก็ไม่ได้เคยเห็นหน้าค่าตาเขาจริงๆเลยว่าตัวจริงๆตัวเป็นเป็นยังไงแล้วก็ได้ต่างคนต่างได้มาเจอกันเพราะว่าโฆษณาตัวนี้ฮะ
ค่ะ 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 พี่จะเอาเนื้อเพลงเพลงนี้ โพสต์ไว้บน Facebook เลย
โอ้โหให้ใครมารักหน่อยนะ
ให้ใครมารักหน่อยค่ะแล้วเพลงที่สองล่ะคะ
ฮะดีฮะ อันนี้เป็นเพลงเอ่อเขยบ้านนอกครับเป็นเพลงละครเป็นเอ่อเป็นเพลงประกอบละครมาก่อนนะฮะครับผม
ค่ะผลงานละครของน้องตุ้ยเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับอีกหลายๆคนที่เดินออกมาจากบ้าน
ครับ
เอ เอฟ เนี่ยนะคะแล้วล่าสุดผลงานเวลานี้มีอะไรบ้างคะ
เอ่อตอนนี้เพิ่งจะเปิดกล้องบวงสรวงไปครับกับเงาพรายครับผมซึ่งก็เล่นกับพี่หนุ่มสอนรามนะฮะแล้วก็พิงกี้แล้วก็นางเอกใหม่น้องแจ็คกี้นะฮะซึ่งก็เอ่อน่าจะได้ดูกันนะสักประมาณปีหน้าฮะเป็นพอตอนนี้เริ่มเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ชื่อชีวานาวีฮะได้เป็นทหารพี่ครับผมซึ่งก็ไปสอบแทบตายครับไม่ได้เป็นฮะพอมาเป็นนักแสดงได้เป็นหมดเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้เป็นเลยถ้าได้เป็นนักแสดงเนี่ยอยากเป็นอะไรได้เป็นทุกอย่างเลยนะเอาจริงๆคนเป็นนักแสดงที่เก่งนะคือต้องทำได้ทุกอย่าง
ฮะ ครับ ดีครับผมซึ่งตอนนี้ก็ขาดทหารอากาศกับยามอะฮะที่อยู่ในเครื่องแบบนะฮะตอนนี้ยังไม่ครบฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วสองเรื่องที่ว่านี้เนี่ยเล่นเป็นตัวอะไร
เอ่อผมเล่นเป็นคนดีครับให้ผมเป็นคนดีบ้างนะฮะ <laughs> เพราะเล่นทีไรเล่นเล่นร้ายทุกทีซึ่งก็
เอาพี่พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ฮะซึ่งเดี๋ยวประเดี๋ยวจะติด character กันนะฮะซึ่งจริงๆผมไม่ได้เป็นคนร้ายเป็นคนอะไรผมผมผมน่ารักมาก
ค่ะ
เป็นไงล่ะเคยเห็นคนชมตัวเองหรือเปล่าล่ะพี่ผมนี่แหละนะฮะ
คือ คือพี่ขอเวลาจูนแป๊บหนึ่ง
<laughs> พี่ไม่ฟังพี่ก็ต้องฟังครับเพราะผมเป็นคนน่ารักจริงๆนะซึ่งก็
อ่า ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เอ่อจะพยายามหาบทดีๆเล่นบ้างเพราะเดี๋ยวจะอินกับบทไปฮะฮะ
คือคือพี่ก็ไม่กล้าปฏิเสธอะไรนะคะแฟนคลับก็มากันเยอะขนาดนี้แต่ก็จริงๆค่ะไม่เป็นพระเอกในหัวใจใครก็เป็นพระเอกในหัวใจพี่แล้ว
<laughs> ฮะ อันนั้นไงนะฮะนักข่าวเยอะแยะ
เอาละค่ะ
<laughs> อายอะไรกันล่ะ
เอาละค่ะช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุภัสศรีธนาธรบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกันกับน้องตุ้ยเกียรติกมลล่าคาเป็นที่ระลึกนะคะเมื่อสักครู่นี้สื่อมวลชนบอกว่าอยากจะได้ภาพอีกสักครั้งหนึ่งของสองท่านคือหล่อกินกันไม่ขาดเนี่ยขอเก็บภาพอีกสักทีค่ะ อ่าไซส์นี้ หาซื้อได้ที่ไหนคะคุณสุพัฒน์
อันนี้ไซส์พิเศษสำหรับคนรักของแซ่บจริงๆ
กินกินต่อซื้อตังกินกันทั้งปีอะครับ
คือคือกินกันทั้งปีอะนะคะ คือพยายามจะดูอยู่ว่า สามร้อยกรัม สามร้อยกรัมนี่ห่อขนาดนี้เลยเหรอวะ
นี่ชิ้นละตัว
นะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะคะที่เราอยากจะให้เห็นกันแบบเต็มๆนะ สำหรับเมนูไก่ย่างพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วตรา ซี พี ซี พี Appetizer เนื้อไก่นุ่มนุ่มน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด แถมยังหอมกรุ่นกลิ่นย่างด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอย่าลืมค่ะ ยังสามารถชิมกันได้นะคะในงานวันนี้แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่ ทุกท่านยังสามารถที่จะสัมภาษณ์พูดคุยกันในหลากหลายประเด็นทั้งกับน้องตุ้ยแล้วก็กับคุณสุพัฒน์ได้นะคะบนเวทีนั่งกันสบายๆบรรยากาศเป็นกันเองอยากคุยอะไรอยากทราบอะไรถามได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะภาพยนตร์โฆษณาชิ้นใหม่ไก่ย่างพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วตรา ซี พี ของน้องตุ้ยที่มีทั้งหมด สาม ตอน สาม เรื่อง จะเริ่มออกอากาศอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้แล้ว ฝากไว้ด้วยนะคะสื่อมวลชนค่ะ ยังไงก็ตามช่วยกันเชียร์ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้บอกต่อกันปากต่อปากค่ะ แล้วนอกจากนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับกันอย่าลืมนะคะ เรามีของที่ระลึกฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วย ยังไงก็ตามในฐานะที่เป็นตัวแทนของผู้จัดงานขอกรอบกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่สละเวลามีค่ามาร่วมงานแถลงข่าวกับเราในวันนี้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกท่านติดตาม ผลิตภัณฑ์ดีๆของ ซี พี ต่อจากนี้ต่อต่อไป ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆแบบไปทำข่าวกันที่บ้านเลยก็ได้นะไม่ต้องไปไหนอะ